คู่ขี้ยังเบียดกันอยู่นะครับ ไม่ง่ายเลยครับอย่างที่เรียนไว้ครับโอปอเอาครับดันแทงฟันศอกมาครับ เปิดเกมรุกมากขึ้นครับเลิศสิงห์วันนี้ อาฉีดเบื้องต้นก่อน3กำปั้น
จิ้มหมัดเดินหน้าครับ เคาะลำตัวคืนครับโอ้สวนเลยครับ กำปั้นล้วนๆวงใน ล็อกมา ใครเสียบใครครับเลิศสิงห์โอปอคนละเหน็บคนละเสียบ หน้ามุมระฆังครับ อาจารย์ผาดครับจอมระฆังอ่างยักษ์ราชดำเนินครับคุณพิกกี้
มาก็สนุกเลยทีเดียวจังหวะกล้าบวกนะครับหมัดซ้ายกระแทกต่อยหมัดขวาดอกนี้ครับแม่โอปอโดนซึมครับซึม
แม่มีซึม แต่ว่ายังไม่สุดยังซึมแค่ซึมโดนแทงเข่าซ้ายซ้าย เข้าเหลี่ยมซ้ายครับตีด้วยซ้ายทีหนึ่งโอปอเอาละครับพยายามจะล็อกสะพายแร่งเอาคืนบ้างครับ เนี่ยจังหวะนี้ไม่ดีครับโอปอรับไปเยอะ ขยับถีบซ้ายใหม่แต่วันนี้เลิศสิงห์ ชกแบบมั่นใจเลยครับ แต่ว่าจะผ่านได้หรือเปล่ายิงหมัดดันแทงซ้ายอ้าวโดนคืนขวาครับ ขวาลงล่างเอาละครับโอ้โหใครดีใครอยู่ครับตอนนี้
นี่แหละครับเขาเรียกว่าพกพาความเป็นฮีโร่มาด้วยนะครับสำหรับเลิศสิงห์แทงเข่าขวาจับตีเข่าซ้าย แม่โอปอก็สู้กับตีเข่าซ้ายทีครับเลิศสิงห์ โอปอพยายามจะคล้องในแม่โหนโหนโหน
อ้าวโอ้โห บนเวทีนะครับโอ้ยโดนหมัดขวาครับแม่เลิศสิงห์ ยกที่แล้วถือว่าค่อนข้างจะดีเลยนะครับจังหวะเบียดใน โอปอต้องกลับมาให้ได้ครับ ซ้ายตบไว้โดนซ้ายแข้งซ้ายคืนมาเป็นฝ่ายเดินบ้างเอาแล้วแทงเข่าซ้าย ดันแทงซ้ายทีหนึ่ง แม่เลิศสิงห์นี่อย่าหยุดอย่าย่นนะครับ ยุบย่นแล้วเสร็จเลยครับวางขวาได้มาทีหนึ่งยิงหมัดขวา ไม่ยอมก็โอปอโอปอเข้าหลวมไปนิดนึง
แม่จังหวะโดนหมัดนี่ซึมหน้าหงายทุกทีครับโอปอ ดอกนี้นะครับเป็นทีของเลิศสิงห์นะครับตอนนี้ต้องหาจุดเปลี่ยนเกมไม่ได้ครับสำหรับโอปอแม่ไหนนี่มีลูกขวางหน้าดันแทงสู้นะครับ ท่าดีนะครับสำหรับโอปอ
เปิดหัวได้สนุกนะครับวันนี้ ผลงานของทีมงานกลุ่มพลังใหม่สอสมหมายมา
จะเล่นถึงน็อกเลยนะครับน็อกไว้ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนเอาปากศอก โอ้เกือบไปครับเมื่อสักครู่นี้โอปอข้างล่างบอกว่าพอแล้วครับแม่พอบอกเดินจำบอกว่าไม่ต้องทำแล้วครับพอแล้วแต่ว่านักมวยมองไม่เห็นครับ ไหนๆก็มีโอกาสได้ชกแล้วครับก็อยากจะโชว์เต็มที่แล้วครับ
ใช่ครับมาเพราะว่าค่ายมวยทออ่างทองลูกพยมสุขพรแกนนี่ภายใต้การสนับสนุนโดยท่านพนดรปริศนานันทกุลนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับให้การสนับสนุนโอ้ยนี่ค้รับศอกนี้
โอ
มาศอกขวาเปี้ยง
ต้องนับเลยครับกรรมการปรีชาสาวิกันนะครับ ไปเทรนหมัดให้ครับแล้วก็เป็นทางด้านมุมแดงครับ เลิศสิงห์ทออ่างทองครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนโอปอสอพรชัยครับ